สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Podcast รักษามะเร็งกับหมอชวลิต วันนี้เรามาพูดคุยกันในเรื่องที่หลายคนสงสัยกันมาก ๆ เลยนะคะ โดยเฉพาะคนไข้ที่เพิ่งเริ่มรักษามะเร็งด้วยยามุ่งเป้า หรือยาภูมิคุ้มกันบำบัด
ใช่ครับ หลายคนถามหมอว่า แล้วหมอครับ ต้องกินนานแค่ไหน หยุดได้เมื่อไหร่ วันนี้หมอเลยอยากชวนมาฟังกันครับว่า ระยะเวลาการใช้ยามุ่งเป้า ขึ้นอยู่กับเป้าหมายของการรักษาว่ารักษาแบบไหนครับ
หมอขอแบ่งคำตอบออกเป็น สอง กรณีหลักๆ เลยนะคะ
กรณีที่ หนึ่ง ให้ยาเสริมหลังผ่าตัดเพื่อหวังหายขาด ภาษาอังกฤษเรียกว่า adjuvant therapy อันนี้คือกรณีที่ผู้ป่วยเพิ่งผ่าตัดมะเร็งออกไปแล้ว และไม่มีโรคเหลือให้เห็นด้วยตาเปล่า หรือไม่เห็นจากภาพเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์แล้วนะครับ แต่เราให้ยามุ่งเป้าเสริม เพื่อป้องกันไม่ให้มะเร็งกลับมาอีกในอนาคตครับ
ตัวอย่างเช่น มะเร็งปอดชนิด อี จี เอฟ อาร์ mutant ที่ผ่าตัดแล้วจะได้รับยา osimertinib เป็นเวลา สาม ปี มะเร็งเต้านม ชนิด เฮอร์ ทู positive รับยา trastuzumab เป็นเวลา หนึ่ง ปี มะเร็งจิสต์ที่มีการกลายพันธุ์ของยีนคิด ให้ยา imatinib สาม ปีเต็ม
จุดสำคัญของกลุ่มนี้คือเรารู้กรอบเวลาครับ ให้ครบตาม guideline แล้วหยุดไม่ได้ต้องกินยาตลอดชีวิต กรณีที่ สอง มะเร็งระยะแพร่กระจาย ภาษาอังกฤษเรียกว่า metastatic cancer ก็คือมะเร็งที่แพร่กระจายจากอวัยวะต้นเหตุไปยังอวัยวะอื่นแล้ว เช่น ไปที่ปอด ตับ กระดูก หรือสมองเป็นต้นครับ
ในกรณีนี้การให้ยามุ่งเป้า จะเป็นลักษณะต่อเนื่องระยะยาว หลักการคือให้ต่อเนื่องตราบใดที่โรคยังควบคุมได้ และคนไข้ทนยาได้ดี
เช่น มะเร็งปอดที่มียีน อี จี เอฟ อาร์ เอ แอล เค รอส วัน เม็ดผิดปกติ ก็จะให้ยามุ่งเป้าต่อเนื่องเป็นปีๆ มะเร็งเต้านมที่ เฮอร์ ทู positive และแพร่กระจายก็ให้ยามุ่งเป้า trastuzumab หรือยา ที ดี เอ็กซ์ ดี ไปเรื่อยๆ มะเร็งลำไส้ใหญ่ที่ใช้ cetuximab หรือ panitumumab ก็ให้จนกว่าโรคจะดื้อยา
ไม่มีคำว่าครบคอร์สในกลุ่มนี้ บางคนใช้ยาได้นานหลายปี ถ้ายังได้ผลดี แต่หากก้อนมะเร็งโตขึ้น มีความก้าวหน้า ก็อาจจำเป็นต้องเปลี่ยนยาไปใช้ยาสูตรถัดไป อีกกรณีที่จำเป็นต้องหยุดยา เช่น พบผลข้างเคียงมาก ทนยาไม่ได้ หรือไม่สามารถจ่ายค่ายาต่อไปได้ ก็จำเป็นต้องหยุดยา หรือเปลี่ยนไปใช้ยากลุ่มอื่น เช่น ยาเคมีบำบัด ยาต้านฮอร์โมน เป็นต้นค่ะ
สรุปให้สั้นๆ ง่ายๆ แบบนี้นะครับ กรณีแรก ให้ยาเสริมหลังผ่าตัด ให้ยาระยะสั้นตามแนวทาง หนึ่งถึงสาม ปีแล้วหยุด กรณีที่ สอง ถ้ามะเร็งแพร่กระจาย ให้ยาระยะยาวไปเรื่อยๆ จนกว่าจะดื้อยา หรือทนยาไม่ได้ หรือไม่สามารถจ่ายค่ายาต่อไปได้
ดังนั้นถ้าคุณหรือคนในครอบครัวกำลังใช้ยามุ่งเป้า ลองถามหมอเจ้าของไข้ดูนะคะ ว่ายาที่เราใช้เนี้ยเป็นแบบให้ยาเสริม หรือรักษามะเร็งแพร่กระจายคำถามนี้จะช่วยให้เข้าใจแผนการรักษา และสามารถวางแผนชีวิตได้มากขึ้นค่ะ
และอย่าลืมนะครับ ยามุ่งเป้า และยาภูมิคุ้มกันบำบัดส่วนใหญ่ มีราคาค่อนข้างสูง บางตัวสามารถเบิกสิทธิ์ได้ บางตัวอาจจะใช้ทุนส่วนตัว ดังนั้นควรปรึกษาทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่สิทธิประโยชน์ทุกครั้งก่อนเริ่มยาครับ
ถ้าเนื้อหานี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามช่องรักษามะเร็งกับหมอชวลิต บน YouTube TikTok และ Facebook นะคะ และถ้าต้องการปรึกษาหมอชวลิตเพิ่มเติม สามารถมาพบหมอได้ที่คลินิกพิเศษ สาขา รังสีรักษาและมะเร็งวิทยา โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ หรือที่โรงพยาบาลเมดพาร์คและโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ได้เลยค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามพอดแคสต์ของหมอชวลิตครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ